อันนี้พักเที่ยงกำลังจะขึ้นเขาเพื่อนข้อกินน้ำก่อนเพราะอากำลังขวดน้ำกันอยู่ กินน้ำด้วยธรรมชาติ ขอที่ขอเห็ดทอบย่อยๆเพื่อน ได้10 กว่าปีแล้วเพื่อนเฮ้ย สักไม้เท้าย่อยๆสักไม้เท้าขึ้นปลาเห็ดเพื่อนอิด อันนี้ อันตาถิดกำลังทำบล็อกไม้อยู่ เดี๋ยวเขาถ่ายวิวให้พอด้วยเพื่อน อันนี้จะขึ้นห้วยซอเห็ดแล้วนะ
ขึ้นดอยค่ะ
ขึ้นดอยแล้วจ้ะ
ความสูง
ขึ้นดอยละย่อยๆ
300 เมตร
ขึ้นดอยอีกไหมตะใดก็เบน ประมาณอีก
500 เมตรค่ะ
500 เมตรนี่ไกลกันนะเพื่อนขึ้นดอยสูง
กิโลเนี่ย
กิโล
อันนี้ตากำลังอันนี้เดี๋ยวเขาถ่ายเขาเอาห้ามุมกล้องก่อนเพื่อน อันนี้เขาจะขึ้นดอยนี่ อันนี้ขึ้นนี่ก็จะเสาะเห็ดละเพื่อน อันนี้กำลังจะกินน้ำกันอยู่ น้ำกันกล่องกับธรรมชาติเพื่อน
น้ำทิพย์น้ำทิพย์
น้ำทิพย์ น้ำใสซะเด้อเพื่อนกำลังขวดกันอยู่ ย่อยๆก็ฮ้อนเพื่อน โอ้ยฮ้อนเพื่อนเฮ้ย กำลังอันนี้กัน ย่อยๆเตรียมขวากันละเพื่อน เดี๋ยวไปเก็บเห็ดเดี๋ยวหอยซออันวิวซ้วยๆให้พอเด้อเพื่อนเด้อ พอตาทิดกัน ตาทิดกำลังตัด เดี๋ยวใส่แว่นก่อนบ่ใส่แว่นมองบ่หันเพื่อนเฮ้ยตาเขาบ่ดี ตาเขาเสียแล้ว บ่หันยังสักอย่างอะถ้าบ่ใส่นะ ตักกินน้ำกันเพื่อน
ห้วยมันมีมงเลยนี่
อืม
มันจะ
วัดเลยนะเนาะ
แต่ก่อนมันนี่บ่อันตาทิดที่เขาเนี่ยตัวที่เพื่อนที่เขามาเอาปูกับแก
แต่ก่อนนี่ เนี่ยผมโทษนะ
มาเอาปูจ้ากันมาเอาเนี่ยนี่ไก่ของเขานะเดินออกจากบ้านมา
แต่ว่าอย่างนี้ขึ้นไอที่ลงสันนี่นี่แต่ว่า
หากกันอ่ะ
อืม
ลง
พายผามันบันไดทั้งกูเลยเพื่อน
เนี่ยของห้องโลกล้วนโลกล้วนมันธรรมชาติมันเปลี่ยนเนี่ย พอตอนทุ่นดอยก็มันที่ เหาะเอาสัตว์หินอย่างลงมาหมดอ่ะ
เอามาหินลงดอยเนาะตาทิดว่า
ลงหมดอ่ะ
แต่ก่อนห้ว
ห้วย
ยนี่มันจะเป็นแบบนี้นะเพื่อน
มีเลย กว้าง
พอดกว้างๆกินน้ำกันเพื่อนแต่น้ำเอามาจากบ้านละ
เนี่ย
กินน้ำด้วยธรรมชาติเอากระบอกไม้ไผ่เพื่อนเฮ้ยพอตาทิดขวดละ
เอาจ้างบอก
ตาทิดขวด
มันตุ่นแล้วกันเดี๋ยวก่อนระบาย
แกให้ตุ่นก่อนเนาะ แต่ก่อนมาเอาเนี่ยเนาะมาเอาเคียดเอาปูกันด้วยเนาะอันเคียดเปิดก็มาเอากันเนี่ยเพื่อน
จ้าเนาะ
ปูจาก็มาเอากันเนี่ย
เขาเอาปูไปขายกันนะบิน3-4 ตัว
พี่ถิดถ้าเต่งมาปล่อยน้ำออกมันจะน้ำจะคุณน่ะนะ
20 บาท
ออกมันโล่นก่อนไง
คือมันล้นคือ
<laughs> ให้มันลนเพื่อน
อันนี้ก็
พอที่ขายเห็ดทอดของเพื่อนงามบ่ อันนี้ของบ่อนนะนี่ของลูกใจเอาให้
จริงน่ะ
เวลาเขาขึ้นดอยเวลาเขาบกลม
ขึ้นสัน
เสียมหน่อย
ก็ต้องนะเฮ้ย
บ่ได้กลมเสียมหน่อยเพื่อน อันนี้ไม้เท้าย่อย
อันนี้ไม่อันนั้นนะอย่าลุงทิศนี่
ๆไหน
ไม่เหี่ยน่ะ ตักตอกเลยนั่น
อันนี้ไม้เหี้ยเพื่อน พอวิวดู
จักตอก หน้าก่อน
พากันลงดอยมาทางพุ่น
เดี๋ยวนี้เอาหนอกปุ่นเดี๋ยวต้องขึ้นมาไหนพี่
ห้องคุณโนที่ว่าสันซักแน่
ห้องเนี่ย เออ เอาขนาด
ที่ว่าลาย
เดี๋ยวให้จับภาพให้ได้หมดทุกคนกันเพื่อน
เนี่ยอ่างน่ะ
ใช่ลายพวกตรงนี้ที่ว่าพวกเนี้ยที่ว่าสันซักพวกเนี้ยที่ว่าลายส่วนบะนาวพวกเนี้ย
เออไปอย่างปุ่นค่ะส่วน
ข้ามห้องคิวห้องไป
นี่นี่เหนียวอ่าง
กินน้ำกันเพื่อน
บอก
น้ำในขวดก็มีนะ แกก็อัดน้ำแข็งมา เขาก็อัดน้ำแข็งเพื่อน แต่เพิ่นอยากกินน้ำธรรม เพราะน้ำนี่มันใสนะ ในห้วยใหญ่บ่มีหยังดอกเพื่อน
นี่น่ะ
ขึ้นมาเพกอะ
ขอดู
นี่เหรอแต่เพื่อขึ้นก่อนจะลง
ถ้าฝนตกน้ำนองนี่ตะฟังนี่จะเต็มหมดเลยเพื่อน น้ำเต็มหมดเลย ข้ามบ่ได้เลยนะ
พอกันกินกิน
ถ้ามันแก่นน้อยนี่ละที่ฮิตเอาไปตะวันเนี่ยนะ
ให้แม่นเนาะ
ดี ดีบ่ค่อยมียุงเนาะอ่าเนาะ
ลงมานี่
บ่มียุงเหรอเพื่อน
ก็ว่า
มีก็มีบ่นัก บ่ใจอันเท่าใด
วันนี้ใจเย็นๆ มีคน
วันนี้มากันเทาะเอี้ยเพื่อน เข้าไปที่ไหนกันบ่ฮู้ แต่พิธีนี้แกไปเซาะตะว่าแกบ่ค่อยฆ่าเห็ดนะ ป้อจายห้าวเนาะ
มันจะมี
แม่หญิงนี่ถ้าหันเพิ่นจะฆ่าอยู่หั่นน่ะเพื่อน ป้อจายนี่เพิ่นจะเอาที่หันตอนน่ะ
ล่อๆ ไปหาแก่บ่หมู่หั่น แล้วฟัง
พวกหมู่ที่เปียงที่
เออ
นั่นบ่
เออ นั่นน่ะ
ที่ขวดเอ็มร้อยเขากล่องเต็มน่ะ
เออ นั่นน่ะ
ยายย้อยเป็นตากล้องเพื่อน ตากล้องกับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเจออันวิวมาเหมาะก่อน ถ้าเห็ดก่อนเด้อเพื่อนเด้อ จะถ่ายแล้วก็จะไปลงช่อง YouTube ดูให้เด้อเด้อ ช่องสนอง ศิริมาเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณจะนักเด้อเพื่อนเฮ้ย
เขาคงบ่ลงหรอก ลุ่มๆ เนี่ย
เอาไปปาเฮ็ดแต่มันกินยากันยุงจะได้อยู่
เอายากันยุงมาเก้าบ่ อันนี้ยังบ่ได้ใส่ถุงมือแต่เพื่อนใส่แต่ถุงแขนกัน ฮะ เอามา เอามาอยู่ข้างหลังนี่ เดี๋ยวถ้าขึ้นดอยก่อน เพราะว่าบ่ใส่ถุงมือบ่ได้เพื่อน มือสุกหมดแล้ว ถ้าเฮาค่ะ เอา พอเนี่ยชีวิตคนบ้านเฮาเพื่อน กินน้ำโดยธรรมชาตินะ น้ำใสแท้เด้อ ตักให้แก้วหนึ่งพออันเหมาะแท้เด้อเพื่อน เดี๋ยวเฮาจะถ่ายให้มันได้ฉากดีๆ ก่อน ตักให้อันหนึ่ง ตักให้อันหนึ่งอ่ะ ขอบคุณค่ะ น้ำใสแท้เด้อเพื่อน
เหมาะ
เอ้ย เติมเบนซิน
เดี๋ยวจะขึ้นดอยแล้วเด้อเพื่อนเด้อ เดี๋ยวจะขึ้นดอยแล้ว จะเอากอกวางมาเนี่ยเพื่อน
เอาเสียบนี่ต่อนี่นะ